Så nu skal vi...
ผู้ชายจังเจ้า
Øh...
กินเหล้าบ่คือดอกพี่อ่ะพี่เคพี่เคต้องยิ้มนะพี่เคพี่เคดูเกสมีเลยเกสมีเสียงไพ่คนนะพี่เค ตัดคนไทยกิน
Jeg skal jo lige se det der, noget af det der.
ข้าวก่อนเด้อพี่น้อง
Ja.
อันนี้ อันนี้คือหอยพอสิหอยให้เขาดูหน่อยหอย อันนี้คือตำบักหงนะคะตำบักหงช่วยชาตินะเนี่ยน้ำน้ำนมข้าวกินน้ำมีแกงเขียวหวานไหนมีเคนะตักแกงเขียวหวานไหนมีเคกันฉันกับนี่มีลาบด้วยนะคะกินลาบคือทำพอกิน
Mm.
เอากะว่าพอกินนะพี่เค พี่ซาคุณแฟดิเดี๋ยวเนี่ยเองทำเยอะกินไม่หมดเหลือมันจะไม่ค่อยอร่อยด้วยพี่น้อง
Ja, se her. Prøv at smage.
ป้าเบิ่งเบิ่งแกหอยให้คอยกินพี่น้องอื มพระเอก
Er der smag, er der smag i det?
แกะ แกะหอยให้กินนะ
Er der smag i det? Øh, smag i det?
อืมเอาเดี๋ยวมาเรียนดิมันเล็กไป หน่อย
Ja, det ved jeg godt, men altså, det, sådan er det jo i Danmark, ikke?
อืม
Men det er en, det er en delikatesse, ikke også?
ของเดนมาร์ก
Delikatesse.
เป็นมือพี่น้อง อืมมาตักไม่กินมันใช่ไหม
Men det smager noget.
อืมแม่ก็อืมมันออกหวานหวานมันสด
Ja. Mm.
หอยหอยแมงภู่พี่น้องเดี๋ยวชัดฮานุงสกาลเรียน
Ja.
เพียโปรค่ะ
Det er godt det der. Ja, sæt dig ned og så, så, så bare spis.
มันไปฮานุงสกาลเรียนเพียเอานำมาใส่เปลือกมันก่อนลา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 
Hvad koster sådan en?
โบผูกผม เป็นปมโบสีชมพู แต่โบผูกใจหนู
Kom her, kom her.
ทำไมล่ะเป็นโบสีดำวะมันโบสีดำนะเนี่ย โบสีกระต่ายอะเป็น แก
Kom her i sidste gang.
อืม
Kom så rigtigt.
อืมเออ
Sådan der. Og så må du gerne.
สวัสดีแกกิน ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
Ja.
แกะหอยปะหนาเบิดหอยบอกหอยอะไรนะ หอยอ่า หอยแมงภู่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต
Der er ikke ret meget på dem, synes jeg. Hva'?
เออมันมีแค่นี้ก็บุญได้ไม่ใช่อืมให้แก้วน้ำอืม
Skal jeg hjælpe dig?
อืมอืมอืมเฮ้ยเดินเดียวกันมาเด้อกินข้าวน้ำกันพอเสีย มาเด้อกินข้าว
Min gang kan kog.
มาเด้อกินข้าว
Min gang kan kog.
มาเด้อกินข้าว
Min mad, min mad der kan kog.
มาเด้อกินข้าว มากินข้าวน้ำกัน
Ja. Nu, nu skal du sætte dig over, ellers så kan jeg slet ikke få mad.
เนี่ยเดี๋ยวจะเสื้อนะคะเดี๋ยวนี้จะแฟดิเนาะเครียดที่ได้เดี๋ยวนี้เอาฉันว่าฉันจะเอาน้ำนมข้าว
Ja. Ja.
เอาหรอเนี่ยซาซา จังเลย
Sådan der.
โอเคนะคะ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวกันก่อน กินข้าวอ่ะไม่เคจะเอาอันใหญ่
Tak.
เพราะฉันไม่เอาอันใหญ่หรอกฉันเอาอันน้อยๆโอเค แล้วเราเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ก็โชคดียังไม่เคกินนี่ก่อนนะ โอเคนะ คะ
Ej, det er godt. Dejligt.
เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน คลิปกินข้าว ยิ้ม ยิ้มให้กล้อง